และนี่นะครับ สุดยอดป๊อกป๊อกของชาวอารี ใครว่าประเทศอารีมีแต่ของแพงนะครับ วันนี้ผมเสนอร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านนี้ครับอยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอยสามนะครับเยื้องๆกันเลยเนี่ยเห็นไหมครับคนเพียบเลย ร้านนี้สตาร์ทเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะครับร้านหยุดทุกวันจันทร์กับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมไปตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยบอกเลยเกี๊ยวหมด ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับก็ถ้าเลยบ่ายโมงกว่า ผมว่าก็แค่ไม่ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ ร้านนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับ ข้างทางป๊อกป๊อกนี่หนึ่งชาม อันนี้ผมสั่งพิเศษเพิ่มหมูแดงเป็นอีก ยี่สิบ บาทเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับ ปกติ ห้าสิบ บาทดูหมูแดงเขาดิ แล้วเส้นบะหมี่เขาเนี่ยเป็นเส้นเล็ก ๆ ซึ่งเป็นเส้นโปรดของผมเลยนะครับ ดูโอ้โห น้ำราดหมูแดงกับกากกากหมูเนี่ยต้องสั่งเพิ่มนะครับ ผมบอกเลยพิเศษกากหมูกับหมูแดงเนี่ยเพิ่มไปเลยนะครับ อร่อยมากๆ ตัวน้ำราดหมูแดงเขามีรสชาติอยู่แล้วนะครับ พอกินเนี่ยแค่เอามาคลุกๆกันเนี่ย ผมว่าอร่อยเลยนะครับ แล้วที่ชอบที่สุดอ่ะหมูแดงร้านนี้เขาจะมีความนุ่มฉ่ำร้านนี้นะครับไม่มี ไลน์ แมน นะครับ ไม่มีแอปพลิเคชันอะไรทั้งสิ้นนะครับ และนี่คือร้านป๊อกป๊อกที่ผมให้ว่าอร่อยที่สุดในอารีสัมพันธ์ครับ